มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
ในวิเคราะห์เจาะลึกตะกร้อไทยลีก 2022
ในช่วงของ
ชำแหละ
ตะกร้อลีกนะครับในสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะเป็นสัปดาห์รองสุดท้าย
ใช่ก่อน โอ้โหก่อนจบฤดูกาล
นัดสุดท้ายละ ใช่นะครับและ ถึงตอนนี้การลุ้นแชมป์ก็ยังต้องดูกันอีกต่อไปยังไม่จบสัปดาห์ที่แล้วนี่ยังไม่จบนะฮะแต่ว่าในสัปดาห์นี้แฟนๆบอกเลยว่าห้ามพลาดนะพี่
ดูกัน ใช่ ห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดโดยเฉพาะเปิดหัวมาคู่แรกนี่เอ้ย
เรา
เด็ดดวง
เป็นบิ๊กแมตช์แล้วก็จะเป็นเกมที่ได้รู้เลยว่าแชมป์จะจบลงใน สัปดาห์นี้หรือว่าจะต้องไปลุ้นต่อในสัปดาห์สุดท้าย
ในอีกสัปดาห์สุดท้าย
สัปดาห์นี้ก็ยังมีแข่งขันกัน3คู่เหมือนเดิม
มีคู่อะไรบ้างครับพี่ก่อจ๋า
นะฮะ ก็ มีทางด้านของพิษณุโลกเจอสุพรรณบุรีนะฮะ1 คู่
ในวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่13สิงหาคม
ครับ
นะฮะแล้วก็แพร่เจอกับศรีสะเกษใช่ไหมพี่นะฮะ
ใช่ครับ
มาในวันเดียวกัน
วันเดียวกันฮะ
แล้วก็อีกคู่วันอาทิตย์ ชลบุรีจะเจอกับหนองคาย
นั่นคือ3คู่เราจะมาวิเคราะห์ในช่วงชำแหละนะ
ในสัปดาห์นี้เอาละครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะคู่แรกถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วก็เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์นี้เลยซึ่งจะเป็นการเจอกันระหว่างสิงห์ไก่ชนพิษณุโลกเจอกับทางด้านของ
ใช่ ช้างศึก จ่าฝูงครับตอนนี้
ช้างศึกสมุทร
ช้างศึกสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี แหมพูดผิดแล้วพูดผิดอ่ะ
โอ้โห
สุพรรณบุรีตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ในอันดับที่1นะครับมีคะแนนอยู่18คะแนน
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านของพิษณุโลกอยู่อันดับที่
ที่
4มี
4 อยู
อยู่เท่าไหร่พี่ 9 คะแนนนะครับ
่ 9แต้มฮะ 9คะแนนนะครับเราจะแข่งทำแข่งขันในเวลาบ่าย 3 โมงตรงครับที่
ใช่
ยิมเนเซียมโรงเรียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ใช่
จังหวัด
พิษณุโลกนะครับและทางด้านของช่องโมโนแม็กจะทำการถ่ายทอดสดให้ชมกันย้ำอีกทีนะฮะแฟนๆใครที่ยังไม่ไปโหลดแอปพลิเคชันโมโนแม็ก
พิษณุโลก ถ่ายทอดสด
โหลดซะจะได้ชมกันแบบลุ้นกันแบบว่าสนุกสนุกนะครับพี่สกรโหลดยัง
โหลดเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ใช่ผมก็โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS
iOS ครับ
ซึ่งการแข่งขันลีก ช่วงโค้งสุดท้ายหรือว่าเป็นช่วง100 เมตรสุดท้ายเนี่ยไม่อยากให้กับแฟนๆเนี่ยพลาดเกมสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะคู่ของพิษณุโลกเจอกับสุพรรณนะฮะ
เป็นแมตช์สำคัญของสุพรรณเลยอ่ะนัดนี้
ใช่ เกมนี้
แค่แมตช์เดียวอ่ะแค่แมตช์เดียวเนี่ยสุพรรณนี่
ถ้า ใช่ ถ้าสุพรรณเก็บ2คะแนน
จบ
ก็จบเลยฉลองแชมป์เลย
ฉลองแชมป์เลย
แต่ถ้าเสมอ ต้องไปวัดกันถึงเกมสุดท้ายที่จะเจอกับทางด้านของ
นี่ ถูกต้อง วานอนพิฆาตอำนาจเจริญ
ใช่นะครับ ถ้าเสมอมานี่ฝั่งอำนาจเจริญวานอนนี่เฮกันเลยนะ
เฮเลยนะโอ้ย
เอ อ
เอาละเรามาลุ้นกันต่อในสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่าก็ต้องมาดูเราจะมาวิเคราะห์ชำแหละในวันนี้ให้กับ
ใช่ ดูในเกมนี้แหละ ครับ
FC ได้รับนะฮะเป็นข้อมูลนะฮะ
ครับผมอ่ะผลงานเป็นไงบ้างพี่
ล่าสุดนะฮะพิษณุโลกแพ้ให้กับแพร่มา 0-2 นะครับ
ครับ
ส่วนของสุพรรณบุรีเอาชนะชลบุรีมา 2-0
ใช่นะครับ แต่ว่าในการเจอกันนัดแรกนะครับทางด้านของสุพรรณบุรีนี่บุกไปชนะสิงห์ไก่ชนได้ถึงเล้าเลย ที่เมืองสองแคว2-0 ทีมนะครับ เกมนี้ขอแพ้สุพรรณได้เป็นเจ้าบ้าน เอาชนะพิษณุโลก 2-0 นะครับ
ใช่ เจ้าบ้าน ใช่
แต่ว่าเกมนี้ทางสิงห์ไก่ชนจะได้เล่นในบ้านของตัวเอง
เป็นเจ้าบ้าน
ต้องมาดูว่าจะแก้แค้นล้างแค้นช้างศึกได้ไหม ฟอร์มผู้เล่นของทั้งสองทีมนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดให้ผมดูนะฮะสุพรรณบุรีช้างศึกเนี่ยคือได้เปรียบ
เป็นไงพี่
เหนือกว่านะฮะในเฉพาะแดนหลัง ตัวแบ็คนี่แน่นอน
ใช่นะครับ
ส่วนคู่หน้าเนี่ยพี่กอบว่าไง
คู่หน้าเนี่ย ผมให้เจ้าบ้านนะ ขอไปผมให้ทางสิงห์ไก่ชน
อืม
ผมชอบคู่หน้าของสิงห์ไก่ชน
อืม
โดยเฉพาะตัวทำ
คนไหนอะคู่หน้าคนไหนจ๊ะ
อ๋อดีคู่หน้าเอาดีหมดว่าจะ เป็น ทางด้านของสาวุธสายชุดคำลอยพวกนี้นะสาวุธแสงขยัน
เจ้าโอมเจ้าโอม
นะฮะผมว่า จังหวะทำเนี่ยดูแบบเด็ดขาด
ดีกว่าของตัวทำของ
ดีกว่านิดนึง ผมชอบ
สุพรรณบุรีเหรอ
สุพรรณบุรีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่ว่าบางทีแบบ
มันเหมือน
เจอเกมกดดันเด็กๆบางคนอาจจะกลัวเต้นนะกลัวเต้นนะครับแต่ว่าในส่วนของแดนหลังแบ็คนี่หรือว่าตัวชงเนี่ยผมยกให้ทางช้างศึกเขาเลยโอ้โหตัวแบ็คใครอ่ะสาการสู้ยางไอระเบิดนิวเคลียร์
เหรอ อาจจะลืม อืม กาสู้ยัง แล้วก็อะไรอ่ะอีกคน
ท็อปรถถังรัฐเดชน้อยเจริญนะครับแล้วก็ณัฐวุฒิบุญเพลิงนี่ก็โหดโอ้โหศิวบัญชาสีขวา
โอ้โห อืม อืม โอ้โห
โอ้โหยังมีธนพลเส้งนนท์ที่คอยที่จะเสียบเสริมอีกนะฮะ
โอ้โห อืม
หนักหน่วงจริงตัวชงรังสีโรจน์นี่เขาแน่นอนอยู่แล้วคนนี้นะเหนียวหนึบเรียกว่าสุดๆนะครับแต่ว่าเกมเนี้ย
ใช่
ไปเจอกับทางพิษณุโลกที่จะได้เล่นในบ้าน แบ็คของพิษณุโลกเนี่ยพี่อย่างสมรัตน์อย่างนี้นะ
สมรัตเจ้า
สราวุธอย่างเงี้ย
เจ้า
ผมว่ามีโอกาสนะที่พิษณุโลก
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยในแมตช์นี้เนี่ยพี่โลกเนี่ยถ้าดูจาก ranking เนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ย พี่โลกก็ยังไง
ก็คืออยู่ที่อันดับที่4แหละ
อยู่อันดับที่สี่นะ
ไม่มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่3
สามเนี่ยไม่มีโอกาสสี่ยังไงก็ต้อง
ต้องรักษาไว้ได้
รักษาไว้ให้ได้แล้วกันนะฮะ
ครับ ถ้าได้1แต้มโอกาสที่จะจบที่4นี่มีสูงมาก
ครับ
นะครับผม ซึ่งเกมนี้ถ้าเทียบฟอร์มหรือว่าถ้าดูความน่าจะเป็นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเทไปทางฝั่งของช้างศึกเพราะฟอร์มโอ้โหเด็ดมากเฉียบขาดมากนะครับอย่างไรก็ตาม
อืม
มันเป็นเกมที่ต้องบอกว่ากดดันสุดๆขณะที่สิงห์ไก่ชน
ใช่
เล่นด้วยนัดนี้ค่อนข้างที่จะสบายนะ
คือ สบายๆแบบไม่
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
กดดันเท่าไหร่แล้วก็แล้วเป็นเจ้าบ้านด้วยนะเขารับเต็มที่อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ส่วนสุพรรณบุรีที่นัดนี้คือนัดสำคัญของเขาเลยเป็นนัดที่
ใช่ สำคัญเลย
บุกไปครั้งนี้ยังไงถ้าเกิดเขาทำ เป้าหมายสองแต้มได้สำเร็จ
ฉลองเลย
ฉลองเลยใช่ไหมพี่
ฉลองแชมป์เลยไม่ต้องคิดถึงอะไรเกมสุดท้ายนี่
นั่นแหละ
ตัดทิ้งไปเลยแต่อย่างที่
ผมว่านัด
ว่าไง
นี้ นัดนี้นะ ประหลัดโหนกเนี่ยต้องอัดฉีดแบบ
หนักๆใช่ไหม
หนักหนักหนักเลยอ่ะเออ
นะครับ
มีอะไรเทหน้าตักหมดเลย
อ่ะ ครับ คือแน่นอนว่าถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งหรือว่าโดยรวมเนี่ย เป็นทางสุพรรณเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ
ดีกว่า
แต่อย่างที่ผมบอกไปคือเกมเนี้ยสุพรรณบุรีจะเล่นภายใต้ความกดดันแบบสุดๆเลยล่ะ
อืม
ก็คือห่วงในเรื่องของผู้เล่นหลายคนบางคนที่เจอเกมกดดันเนี่ยจะแบกรับความกดดันไม่อยู่แล้วก็จะส่งผลถึงฟอร์มการเล่น
ใช่ อืม
มีผลนะโดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็น
ใช่
อายุกระดูกอะไรยังไม่แข็งแกร่งเนี่ย
อืม
นะฮะ นี่ต้องจับตาดูให้ดี อย่างแล้วก็พิษณุโลกเองพี่ตองก็รู้เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แบบโอ้ไม่ธรรมดาเล่นในบ้านทีไรนี่ ใครไปเจอก็เหนื่อย อำนาจเจอก็เหนื่อย
แต่ผมดูจากสถิติที่ผ่านมาในนัดแรกก็ถือว่า พี่โลกก็เก็บมาสองแต้ม
นัดแรกสุพรรณ
เอ้ยไม่ใช่โทษทีสุพรรณ สุพรรณเก็บมาสองนะ
แต่นัดนั้นถ้าดูดีๆพิษณุโลกเขาก็เล่นดีนะ
อืม ก็เป็นไปได้นะมันคือนัดเนี้ยสำคัญของสุพรรณบุรีคือความกดดัน
ใช่ไหมครับ ใช่
ในทีมอ่ะเยอะที่สุดโดยเฉพาะโค้ชพูนศักดิ์เพิ่มทรัพย์นี่แหละ
ใช่
เพิ่มความกดดันเข้าไปเขาเรียกอะไรนะอัญญาลีนใช่ไหมอัญญาลีนจะหลั่งไหลนะอุ้ย
เออนะครับอ่ะพี่ดูแล้วว่าคิดว่าเป็นไงคู่นี้นะคือแน่นอนล่ะถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ย
เอาเถอะ
ยังไงสุพรรณนี่ก็ค่อนข้างจะข่มอยู่
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกคือ ความกดดัน
ด้วยความกดดันนั่นแหละนะกดดันตัวเองเอาง่ายดีกว่าของสุพรรณบุรีเนี่ย
พี่คิดว่าจะออกมายังไง
ดูแล้วเนี่ยจาก ยังไงเนี่ยสุพรรณเนี่ยเขาถือว่าเขาก็สำคัญทุกนัดที่ลงทำแข่งขันนะเป้าเขาก็คือยังไงก็เก็บ2แต้ม
อืม อืม อืม
นัดนี้ผมก็ยังยืนยันนะนอนยันเลยว่าสุพรรณช้างศึกเนี่ยนัดนี้น่าจะจบสวยเก็บ2แต้ม
ยับ
และจะฉลองแชมป์ทันที
โอ้
อันนี้จริง
จริงอ่ะ แต่ผมมองต่างนะ
อ้าวเลย
ผมมองว่าความกดดันเนี่ยมันจะเล่นงานฟอร์มการเล่นของทีมช้างศึก เกมเนี้ยผมให้ไปเลยผมกัดฟันเลยนะ 1-1 ครับผมและต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายครับแชมป์
เอาละ
สัปดาห์นี้นะครับแฟนๆก็ยังมี ให้แฟนๆได้ร่วมสนุกทายผลการแข่งขัน ลุ้นรับเสื้อ
โอ้โห
ตะกร้อไทยลีกเหมือนเดิมแบบนี้เลย
นี่ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะครับผม
ใช่ นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้พิเศษหน่อยพิเศษใส่ไข่
พิเศษอะไรจ๊ะพิเศษอะไร ใส่ไข่เหรอ
นะฮะ สัปดาห์นี้คือทายถูกคู่ไหน
อืม
ก็คือใครทายถูกนะฮะ
อืม
เพียงคู่เดียวก็ได้ลุ้นเสื้อเลย
ก็หมายถึงว่าในช่วงชำแหละแต่ละคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
พิมพ์เข้ามาว่าสมมติว่าในคู่แรกเป็น พิษณุโลกกับสุพรรณบุรีถ้าเกิดทายผลว่าสุพรรณเก็บ
สุพรรณ
2-0 ก็ทายเข้ามาเราจะสุ่มผู้โชคดี
ใช่ ใช่
หนึ่งรางวัลต่อหนึ่งคู่
หนึ่งรางวัลต่อหนึ่งคู่นะครับทุกคู่จะมีแจก
แจกเอางี้ดีกว่า
มีแจกมีแจกมีแจกทุกคู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ใครที่ได้รับรางวัลแล้ว
ครับ
ก็จะไม่ได้รับในคู่ต่อไป
ใช่ฮะต้องให้โอกาสคนที่นั่นด้วยฮะ
ครับผม ใช่แต่ว่าแฟนๆสามารถที่จะทายผลมาได้ในทุกคู่นะครับแต่ว่าจะได้สิทธิ์
ครับ
ลุ้นรางวัล
แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
นะ ใช่ถ้าได้รับแล้วจะไม่ได้นะครับสมมติว่าทายถูกทั้ง3คู่แล้ว สุ่มคู่แรกเนี่ยไม่รับเสื้อรางวัลก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับลุ้น
คู่ที่สอง
คู่ที่ 2แต่ถ้าคู่ที่2สุ่มแล้วไม่ได้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับในคู่ที่ 3นะครับก็อย่าลืมนะฮะทายผลกันเข้ามาใต้คลิป
ที่สาม
ชำแหละของแต่ละคู่สำหรับแฟนๆที่ต้องการจะร่วมสนุกลุ้นเสื้อตะกร้อไทยลีกสัปดาห์นี้เราแจกกันทุกคู่เลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับเอาไปใส่นะฮะประจำฤดูกาลแล้วจะจบแล้วเหลืออีกนัดเดียวแล้วฮะ
สองนัดสองนัดสองนัด
สองนัดด้วยรวมถึงนัดนี้นะฮะ
ใช่ ครับผม
ก็จะได้มีเสื้อเอาไปใส่เท่ๆใส่แบบสบายๆนะครับ
ใช่ นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับติดตามชมการแข่งขันก็ได้ในสัปดาห์นี้มี3คู่และ ทายผลมาร่วมสนุกกันวันนี้ผมชัยลงค์พรหมศรีแล้วก็พี่สาครต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ